ผู้หญิงที่กินยาคุมกำเนิดเนี่ย ต้องระวังนะ คุณมนฤดีถามมาว่า ปวดหัว ไปหาหมอ หมอแจ้งว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง นอนโรงพยาบาล 10 วัน ทานยาวาฟาริน ออกจากโรงพยาบาลมา 3 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่อาการปวดหัวไม่หาย ต้องเดินทางไปหาคุณหมอไหม ปวดหัวระดับ 4-5 ครับ อันนี้นะ อันเนี้ย เป็นอะไรที่ ต้องอธิบาย <laughs> ยาวนิดนึง คือในวัยผู้หญิงในวัยกลางคน ในวัยกลางคนนะครับ มีอาการปวดหัว นะครับ แล้วไปเอ็กซเรย์สมอง ผมเชื่อว่าของคุณอ้อเนี่ย เป็นหลอดเลือดดำกลางสมองตัน เขาเรียกว่า deep vein thrombosis นะครับ นะ คือหลอดเลือดดำของสมองเนี่ย แหมโชคดีนะ ตอนเนี้ยช่วงนี้น้องนิวเขาเรียนพอดี มันจะมี สมองสองฝั่งเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดดำอยู่ตรงกลางครับ ไอ้หลอดเลือดดำอันเนี้ยเขาเรียก superior sagittal sinus คุณอ้อลองพิมพ์มาว่าหมอเข้าใจถูกไหม ผมฟังเนี้ยผมเชื่อว่าคุณเป็น superior sagittal sinus thrombosis มันไปเกิดการอุดตันของหลอดเลือดดำตรงกลางหัวครับ เหตุผลที่คุณหมอให้วาฟารินไง นะเหตุผลที่หมอให้วาฟารินเนี่ยมี2อย่าง 1คือเป็นโรคที่หมอคิดเนี่ย หรือ2คุณมี AF มีโรคหัวใจพลิ้ว แล้วมันปลิวไปหลุดทำให้เกิดหลอดเลือดสมอง แต่ว่าโรคพวกนั้นน่ะมักจะมาด้วยอัมพฤกษ์ ไม่ค่อยมาหาหมอด้วยปวดหัว แต่ถ้ามาหาหมอด้วยปวดหัวส่วนใหญ่เป็นเพราะนี้ superior sagittal sinus thrombosis นะครับ เชื่อว่าใช่นะครับ ทีนี้ไอการที่มันตันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากโรค ที่เขาเรียกว่าการแข็งตัวของเลือดเนี่ยผิดปกติ การแข็งตัวเลือดผิดปกติ มันจะเกิดลิ่มเลือดอุด นะครับ หรือในผู้หญิงกินยาคุมกำเนิด ต้องระวังนะ ผู้หญิงที่กินยาคุมกำเนิดเนี่ย นะครับ ระยะนานๆเนี่ย ต้องปรึกษาคุณหมอนะ เพราะโรคนี้มันเกิดจากนั้นจริงๆนะครับ พอมันตันแล้วอ่ะมันจะทำให้เกิดอาการปวดหัว เพราะว่าเลือดเนี่ยมันไม่มีทางเดรนลงกลับ มันก็จะปวดหัวครับ นะ ก็เลยต้องไปโรงพยาบาล ทีนี้พอไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาคงไปเอ็กซเรย์ MRI เขาก็เจอหลอดเลือดที่มันตัน เขาก็เลย ให้ยาวอร์ฟาริน เพราะนอนโรงพยาบาลทั้ง10วันนี้แปลว่าเขาปรับยาอยู่ นะครับ อาการปวดหัวเนี่ยยังเป็นอยู่ นะครับ ถ้าผมคิดอย่างนี้ คือผมเชื่อว่าโรคเนี่ยใช้เวลาการรักษาเนี่ยหลายเดือนครับ แต่ถ้าการปวดหัวมีแนวโน้มคงที่หรือแนวโน้มดีขึ้น ผมว่าโอเคนะ แต่ถ้าการปวดหัวมีแนวโน้มที่เป็นปวดหัวมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้น่าจะกลับไปหาหมอ ผมตอบให้อย่างนี้ก็แล้วกัน นะครับ นะเพราะฉะนั้น คำถามก็คือจะต้องไปหาหมอไหม ผมคิดว่าดูที่อาการและดูที่แนวโน้มครับ ถ้าแนวโน้มมันเป็นอย่างเยอะอยู่มากๆนะ ไปหาหมอหน่อยหนึ่ง แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันทรงๆแล้วล่ะ มันดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ ก็อาจจะดูอาการไปก่อนก็ได้นะ อันนี้เป็นแค่ความเห็นนะ แต่การปฏิบัติจะต้องไปพิจารณาเองด้วยนะครับ เพราะว่าหมอตอบอย่างนี้มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวเกิดเป็นไรมาบอกอ้าวหมอบอกไม่ต้องไปไง ไม่ใช่นะ ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ